ช่วงนี้นะคะเราต้องยอมรับว่ากระแสต่อต้านพรบการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชนที่ทางคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเตรียมที่จะเสนอในที่ประชุมสปทในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะส่งผลให้สปท ต้องยอมถอยในหลายประเด็นค่ะอย่างเช่นตัดการบังคับให้มีใบประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนรวมถึงบทลงโทษ รวมถึงการพิจารณาให้มีตัวแทนรัฐมานั่งในสภาวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาติสองคนอีกด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้นะคะพลอากาศเอกคณิตสุวรรณเนตรประธานกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการสื่อสารมวลชนหรือว่ากมธ.สื่อนะคะออกมาเปิดเผยค่ะบอกว่าการพิจารณาของที่ประชุมสปทในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ร่างพรบนี้ที่สปทสื่อสารมวลชนเสนอมาไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายที่จะออกเป็นกฎหมายเป็นเพียงข้อเสนอที่หากว่าได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสปชเท่านั้นค่ะจากนั้นก็จะต้องส่งไปให้ครม.พิจารณาครม.เห็นชอบจึงจะส่งไปให้สนช.พิจารณายกร่างเป็นกฎหมายซึ่งเนื้อหาจึงยังเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตลอดเวลาตนเองก็เข้าใจถึงความเป็นห่วงของสื่อมวลชนในเรื่องของตัวแทนภาครัฐสองคนไปเป็นคณะกรรมาธิการคณะกรรมการสภาวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาตินะคะว่าจะเข้ามาแทรกแซงครอบงำการทำงานของสื่อดังนั้นเพื่อที่จะลดความกังวลของสื่อมวลชนก็จะเสนอในที่ประชุมค่ะบอกว่าจะให้ออกบทเฉพาะการเพิ่มเติมให้ตัวแทนภาครัฐสองคนคือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่นั่งอยู่ในสภาวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาตินะคะนั่งอยู่ในวาระสามปีได้แค่สองเทอมเท่านั้นจากนั้นก็จะไม่มีตัวแทนภาครัฐร่วมเป็นคณะกรรมการสภาวิชาชีพสื่อมวลชนค่ะ
อืม ครับก็ยอมรับแหละครับถึงเรื่องกดดันเพราะตอนนี้กระแสต่อต้านก็เยอะขณะที่รองประธานกมธ.สื่อพลตำรวจตรีพิสิทธิ์เปาอินบอกว่าบทลงโทษกรณีที่สื่อไม่มีใบประกอบวิชาชีพนั้นเจตนาของกมธ.เนี่ยอยากจะจัดระเบียบให้สื่อมีต้นสังกัดเลยต้องมีบทลงโทษป้องกันให้คนที่ไม่ดีที่ไม่มีสังกัดมาอาศัยความเป็นสื่อมวลชนไปสร้างความเสียหายเดือดร้อนให้กับคนอื่นไม่ได้มีเจตนาจะไปควบคุมหรือว่าแทรกแซงการทำงานของสื่อแต่อย่างใดนะครับ นี่เป็นคำชี้แจงจากกมธ.จะดูเหมือนว่าชี้แจงออกมาก็ยังมีเสียงค้านดังอยู่หนาหูเพราะว่าผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาก็เพิ่งออกแถลงการเรื่องขอให้สปท.ถอนร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิเสรีภาพส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชนออกจากระเบียบวาระการประชุมก่อนหนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับถ้าสปท.ผลักดันให้ใช้เป็นกฎหมายในอนาคตส่งผลกับผู้ประกอบวิชาชีพสื่อบุคคลที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพที่ถูกควบคุมจนมิอาจมีสิทธิเสรีภาพในการนำเสนออย่างสมบูรณ์ตามรัฐธรรมนูญที่เพิ่งจะผ่านประชามติไปนะครับเรื่องนี้พูดยากนะครับโดยเฉพาะกรณีที่หลังๆเราจะเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ห้ามตีทะเบียนสื่อหรือใช้คำบางคำที่อาจจะเข้มข้นกว่านั้นหน่อยท้ายที่สุดเดี๋ยวต้องดูแหละครับว่าในที่ประชุมของสปท.จะผ่านอย่างไรแล้วเนื้อหาจะต้องปรับแก้และตอบคำถามสื่อมวลชนและประชาชนอย่างไรด้วยครับ
ค่ะเราจะเกาะติดเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะ